ยังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสถานการณ์ขาดแคลนโลหิตกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าไปดูภาพรวมเลยนะครับในกลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนล่างตอนนี้ยังขาดแคลนโลหิตอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งต้องการใช้โลหิตเนี่ยครับเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ยูนิตแต่ว่ามีปริมาณโลหิตเพียงเดือนละ สามพัน ยูนิตเท่านั้นเองครับก็เลยทำให้ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้านครราชสีมาก็เลยต้องหาวิธีการเรียกความสนใจจากประชาชนแบบนี้ครับ ดีนะมาตอนสว่าง
ครับ ขอบพระคุณมากครับที่มาช่วงกลางวัน
<laughs> เออถ้าไปยืนอยู่กลางคงกลางคืนค่ำมืดนี่หลายคนอาจจะตกใจได้นะฮะที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นเจ้าหน้าที่จากภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาก็แต่งกายในชุดผีสีดำครับเพื่อเรียกความสนใจและเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิตภายในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่ปริมาณโลหิตสำรองขาดแคลนครับ โดยทางด้านนางสาวสิริลักษณ์เพียขุนทศหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า สถานการณ์โลหิตในพื้นที่ครับของภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าก็คือนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์ตอนนี้ยังคงขาดแคลนโลหิตทุกกรุ๊ปเลยนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาการใช้โลหิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ขณะที่การจัดหาโลหิตก็ยังไม่เพียงพอ ประกอบกับช่วงนี้สถานศึกษาก็ยังอยู่ในระหว่างปิดภาคเรียนส่งผลให้โลหิตสำรองนั้นลดน้อยลงครับ ซึ่งอัตราการใช้โลหิตของโรงพยาบาลทั้ง สามสิบเก้า แห่งในจังหวัดนครราชสีมาต้องใช้โลหิตเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ยูนิต แต่ว่าทางภาคเองก็สามารถจัดหาได้เพียงเดือนละ สามพัน ยูนิตเท่านั้นครับจึงจะสามารถจ่ายโลหิตให้กับโรงพยาบาลได้เพียงร้อยละ ยี่สิบห้า ในตอนนี้ครับ เช่นเดียวกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลกถนนพระองค์ดำอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันฮาโลวีนวันหนีผีมาให้เลือดครับก็มีการตกแต่งสถานที่รับบริจาคโลหิตให้เข้ากับบรรยากาศวันเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับเพื่อเชิญชวนให้ผู้บริจาคโลหิตและประชาชนทั่วไปร่วมสร้างกระแสบริจาคโลหิตในเทศกาลฮาโลวีน โดยให้เจ้าหน้าที่และพยาบาลร่วมกันแต่งกายเป็นผีหลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับแล้วก็ร่วมกันถ่ายรูปกับผู้บริจาคโลหิตได้เก็บเป็นภาพความระทึกไม่ใช่นะฮะความประทับใจครับแบบ
ค่ะ
ครับ
นี้ก็จะเป็นที่ระลึกในการมาบริจาคโลหิตกันนั่นเองครับ
อ่า ที่ระลึกนะ ภาพความประทับใจนะ นี่
โอ้โหแล้วแต่งแต่งได้
ประทับใจแน่นะวิ
เออครับโอ้โห